ตอนนี้ตั้งแต่มื้อวานที่น้องยูกิเพ็ญผกาได้ออกมาโพสต์ว่าอำลา
อืม อำลาอืมบทบาท
ยุติบทบาทในวงเสียงวิหคเนี่ยครับ ทุกคนแฟนคลับหมอลำแฟนคลับทั่วประเทศไทยก็คือต่างคนแม่นให้กำลังใจ
แมน ให้กำลังใจต่างคนต่างงงว่าเกิดอีหยังขึ้น
แล้วก็ต่างคนก็อยากรู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นนั่นแหมครั่บอ้าวล่าสุด
อยากรู้ ใช ใช่ ล่าสุดในเพจนะ
อ่า ในเพจของยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจนะครับซึ่งพ่อกับแม่ของน้องเป็นแอดมินดูแลอยู่เนาะเพิ่นได้ออกมาโพสต์เด้
อ่ายูกิเพชรปากา อืม แมนแมนปกติ เออ ก่อนหน้านั้น
อืม
เราก็มีการไลฟ์สดต่างๆนานาเนาะดูแลมีอิหยังเกิดขึ้นเราก็สิไลฟ์สดเนาะพ่อกับแม่เนาะแม่เราก็สิมีผู้
อืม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  อืม แม่น ปกติเนาะบ่ว่าจะมีเรื่องเล่าอีหยังดราม่าอีหยังพ่อกับแม่ของน้องจะออกมาไลฟ์สดชี้แจง
เออ อ่า ใช่
แต่ว่าตอนนี้เฮาก็รออยู่ครับเข้าไปเบิ่งดูเบิดมือเนาะว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวอีหยังบ่ของเพจนี้นะครับผม
อืม อ่าเบิดมือเบิดมือแม่มันมีการเคลื่อนไหวหยัง
ล่าสุดก็ได้มีออกมาโพสต์แล้วนะครับ
ช่วงห้าโมง
ครับผม
ช่วงประมาณอ่าเกือบเกือบห้าโมง
บ่ายสามไปอืม
ไม่ไม่ไม่เกือบประมาณห้าโมงเพราะว่าฉันติดตามเพจอยู่ตลอดเวลาเออ
อืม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  อ๋อโอเค
ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับนี่แหละ
อืม
เกิดอิหยังคืน
ครับผม
นิดหน่อย แต่ว่าเฮาก็ออกมาบอกบ่ได้แต่ว่าเฮาแคปไว้ได้ทันอยู่เออ
แม่นครับ
ก็คือเพิ่นบ่อยากเพิ่นก็เลยฟ้าวลบโพสต์เพิ่นบ่อยากให้เรื่องบาโจเพิ่นบ่อยากให้เรื่องมัน
อ่าอ่าอ่าแม่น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  แม่น
เกินไปกว่านี้ไหม
ก็คือจะมีโพสต์แรกก่อนนะครับ
เออจะมีโพสต์แรกก่อน
ซึ่งโพสต์มาได้พักหนึงแล้วก็เพิ่นก็ลบออกไป
อืม
แต่ว่าเฮากับท่านเห็นอยู่จังซี่ครับ
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่า
อ่าแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งออกมาใหม่ครับผมพอเพิ่นลบโพสต์นั้นออกไปเพิ่นก็โพสต์ใหม่ขึ้นมาครับ
อ่าอีกโพสต์หนึ่ง อ่า ใช่ใช่โพสต์ใหม่
โพสต์ว่าจั่งใดครับคุณกุ๊ก
อ่า บอกว่าเอาเรื่องงานดีกว่านะครับ ไม่ต้องเปิดดูสตอรี่ใครอีกแล้ว เอ
อืม
อ ประมาณนี้ก็คือให้โฟกัสเรื่องงาน เรื่องงานของน้องต่อไปน้องสิไปร้องเพลงอยู่ไสไปรับงานอยู่ไส
แม่นครับ ครับ อืม อือฮึ
ประมาณนี้ แฟนคลับห้าร้อยกว่าคนอะมาให้กำลังใจอะมาโพสต์อืม
ครับ อืมมา มา มาคอมเมนต์เนาะ
มาใช่ใช่มาคอมเมนต์น้องเนี่ย
อืม มาให้กำลังใจเยอะมากครับผม
เยอะเลยมาให้กำลังใจเยอะมาก คือฝากถึงครอบครัวน้องอะแหละว่าที่ผ่านมาก็คือ
ครับ
เอ่อน้องจะเป็นยังไงเขาก็ให้กำลังใจติดตามน้องมาตลอดแม้ถึงน้องจะป่วยเมื่อกี้เนาะน้องป่วยเออน้องมีดราม่าอีหยัง
แม่นครับผม อืมๆ ครับ เราก็คือ ในฐานะแฟนคลับของน้องนะครับเคารพในการตัดสินใจของน้อง
อืม
บ่ว่าน้องจะออกไปแล้วน้องจะไปอยู่วงใดหรือว่าเป็นนักอ่า
ใช่ อืม
เป็นศิลปินอิสระ หรือว่าน้องจะไปเป็นดาราก็ได้เด้
ใช่
เพราะว่าน้องสวย
แมนเว้าถึงน้องอัน
เออน้องสวยแล้วก็
เออ
เป็นดาราเป็นนางเอกหมอลำเออเป็นนางเอกหนังได้เลยนางเอกละครได้เลยอย่างซี้ซะ
ใช่ ใช่ อ่า คือคือเพจคนดังเนาะเขาออกมาโพสต์ว่า
อืม
ไม่เห็นนางเอกหมอลำขึ้นสื่อใหญ่ทุกสื่อขนาดนี้
อืม อือฮึ
ยูกิเพ็ญผกาคือปังมากบ่าวโจ้
ก็ทุกสื่ออีหลีแม้กระทั่งแบบว่า
ปังเออ ปังมากทีวี
ทีวีช่องดังๆ
อมรินทร์ข่าวสดอะไรลงไปอ่ะเออเออใช่ใช่
ข่าวสดโหนกระแสอะไรก็คือลงข่าวน้องหมดเลย
อืม ก็คือว่าข่าวออนไลน์เต็มไปหมดเลยว่า
อืม
คิดคิดว่านางเอกคนแรกนะที่ออก
อือฮึ
ที่แบบว่า สนใจสื่อสนใจมากขนาดนี้พ่อแม่พี่น้องอืมน้องน้องเป็นดาราแบบเป็นนักร้องเป็นหมอลำที่อายุหน่อยเนาะอายุหน่อยที่สุดเลยอ่าในประเทศไทยเนาะ
อืมจริง ๆ แม่นครับ อายุน้อยแต่ว่าคุณภาพคือแบบว่าแม่น
เออ คุณภาพดี ไม่ใช่แบบว่า น้อยแค่อายุบ่าวโจ้เออ
อ้อ
คุณภาพน้องนี่
ถือว่าน้องเก่งอีหลี
ใช่สุดยอดจริงๆ
มันไม่ได้คือไม่ไม่ได้สวยแค่หน้าตา
อืม
ไม่ได้ดีแค่น้ำเสียงน้องมีพัฒนาการขึ้นมาเฮ็ดให้ทุกคนยอมรับนะครับผมเนาะ
ใช่ อืมใช่
แฟนคลับน้องถึงได้หลายทั่วประเทศปานนี้
เนี่ย ใช่แล้ว
การคือการที่น้องลงจาก อ่า หมอลำเสียงวิหคครั้งเนี่ย
อืม
คือเป็นเรื่องช็อกวงการหมอลำเลย
เป็นเรื่องช็อก แต่คนก็บอกว่า เออ น้องดังแล้วก็อยากแยกวง โอ้ไม่ใช่ เขาคงมีความอึดอัดใจ
แม่นครับ
ค่ะพี่น้อง อย่าสิไปว่าน้องเอออย่าสิให้น้องเสียใจไปกว่านี้เออ
แม่น ครับผม
มันเกิดอีหยังขึ้นเฮาก็ยังบ่ฮู้
อืม อืมแม่น
อย่าสิไปว่า
อย่าเพิ่งไปว่าน้องเออ
เอออย่าสิว่าดังเฮ็ดให้ดังแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดให้มีเงินแล้วก็ไปจังซี่แหมเออประมาณนี้
อืม แม่น น้องก็เด็กน้อยอายุแค่สิบห้าปีเนาะ
อืมน้องก็เด็กน้อยเออสิมารับอีหยังความรู้สึก
แม่นน้องเทิงเรียนเทิงหยังไปอีกอืม
ใช่น้องทั้งเรียนทั้งทำงานใช่
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
รับงานโอ้โหเยอะ
แล้วน้องก็ต้องแบกรับความกดดันหลาย
อืมใช่คือจิตใจเด็กหน่อยไหมพี่น้องเออเราเข้าใจ
ๆอย่าง หลาย ๆ จริง เพราะว่ามัน ตั้งแต่น้องมาเป็นนางเอกหมอลำเนี่ยน้องมี
เออ
drama มาหลาย drama เลยเดะคุณอีหลี
ใช่ ดราม่าตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่ว่าเป็นเด็กเออขึ้นมาเป็นยกระดับขึ้นมาเป็นนางเอกเชิดชูกว่าคนอื่นที่อยู่มาโดนๆนี่สิแหม่
อืม ๆ ๆ ๆๆอา อา แม่น พอเป็นนางเอกแล้วปีที่แล้วน้องก็มาโดนเรื่อง
เออ
drama ประมาณว่า
เออ
อ่า
เรื่อง
การแสดงไม่เหมาะสมเออมันมันเกินไปอิหยังจั่งซี้แม่น
อ๋อการแสดงไม่เหมาะสมเพราะว่าน้องยังเด็กบอสเอ
แต่อันนี้ก็บ่แม่นความผิดน้องนะครับเราไม่ได้มาโยงว่าเป็นความผิดน้อง
อ เออบ่แม่นความผิดเนาะมันคือการแสดงค่ะพ่อแม่พี่น้องอย่าสิเอาไปดราม่าเกินกว่านั้นแหม่การแสดงบนเวที
ใช่ อืม แม่นอีหลี
เออ เขารับบทบาทของเขาอย่างนั้น
อืม
อืม
แต่ก็ดีซะอีก เราเห็นข้อดีของน้องซะอีกว่า
อืม
น้องได้รับบทนางเอก น้องตีบทแตกจนคนเอาไป
ใช่ ใช่
drama จนคนเฮ็ดให้ว่า
เออเออ
จนเฮ็ดให้คนได้เป็น อ่า มีกระแสคู่จิ้น เอ็น วายขึ้นมา
อืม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 ยูกิโนะอืมสร้างกระแสขึ้นมา
ก็คือยูกินกเนี่ยอืม เพราะฉะนั้นก็คือน้องเก่ง
น้องเก่งน้องสุดยอดบางคนอุ้ยไม่ใช่บางคนเลยเยอะเลยอิจฉาน้องว่าน้องเด็กแล้วเออมันเยอะ
แม่น อืมคนอิจฉาก็มี ทั้งสวยกว่าเนาะ
เออ ใช่สองความสวยน้องดูสิ
อืม สวยจริง
เออข้างข่าวทางข่าวอันอมรินทร์น่ะ
ๆ
เพิ่น
แฮ่งใหญ่แฮ่งแต่สิงามพี่น้องข้อยว่า
อมรินทร์นิวเออ เพิ่นเอาไปโพสต์อู้เอาโพสต์รูปนี่ปาโจนี่นี่
อีหลี อืมสวย
นี่แบบสวยรูปนี่แบบเป็นผู้สาวแห้งนี่
อือ ๆ ๆ อืม
เบิ่งติ
แม่นครับ
อายุสิบห้าปียังจะแบบแบบแต่งหน้าขึ้นก็แห้งสวยอืม
อืม อืม
เนี่ยเขาก็เอาเอาออกไปโพสต์แบบว่าเรื่องราวของน้องยูกิคือเป็นหมอลำที่สวยและก็เสียงดีเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
อืม อืม อือฮึ
อืมเขาเอาไปลง คือคนแชร์ในกลุ่ม
อืม
คนรัก เอฟ ซี น้องยูกิอะเต็มเลยเนี่ย
อืม
ไอที่
อันนี้อมรินทร์นิวส์เลยนะ
เมนเมนอมรินทร์นิวนี่เขาเอาไปแชร์ใช่
อืมข่าวระดับประเทศเลยนะ
เออ แล้วเขาก็เอาไปลงประวัติย่อๆของน้องอะไรที่น้องอยู่ในสังกัดนี้มานานสี่
ครับ อือ
ปีเออ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ประมาณนี้ แล้วก็คือน้องก็เดินสายซูเปอร์เทน ไมค์ทองคำเด็กซีซั่น
อืม
อ่า แล้วก็รายการไมค์ทองคำฝังเพชร อู้น้องไปหลายเวทีไหมตั้งแต่น้อยๆพูนตั้งแต่น้องยังโตน้อยๆอวบๆแม่บ่าวจุเออ
แม่นครับอืม น้องก็คือว่า น้องเคยบอกว่าน้องเป็น น้องชื่นชอบในการแบบว่าร้องหมอลำมาตั้งแต่น้อยน้อยแล้ว
อืม ใช
คือ่พ่อกับแม่ของน้องเนี่ยได้ฝึกสอนให้น้องอืม
พ่อกับแม่ฝึก เออแล้วมันเป็นความฝันของน้องมาตั้งแต่น้อย
อืม
เออ น้องก็คือ มามาอยู่กับคณะอ่า
อือ ๆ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 
นกพงศกรคือว่าเป็นแฟนคลับเนาะจากที่เป็นแฟนคลับแล้วก็มาสมัครเป็นนักร้องเออ
อืม แม่นครับ อืม
แล้วก็พัฒนาการมาเรื่อยๆพัฒนาการ
อืม
เออนั่นแหละน้องก็เลยว่าขึ้นได้มาเป็นนางเอก
อืม
จากที่เป็นนางเอกก็ลดหุ่นมากเออจากที่เป็นเด็กอ้วนมากก็ลดหุ่นมาอีกจังซี่แหมน้องคือตั้งใจเป็นเด็กน้อยที่เก่ง
อืมโอ้แม่น อืม เนาะเก่งอีหลี
ตั้งใจแฮงชีวิตน้องนี่แบบลำบากแหมเออ
อืม
ที่เราชีวิตมาที่ผ่านๆมา ที่เราเอาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนั่นแหละ
ต้องมีวินัยอีหลีเดะ
อืมอืม
ลดหุ่นได้ปานนี้ แล้วก็ฝึกซ้อมเนาะ
มีล่ะเนาะภายในสองเดือนเป็นสิบกิโลเออ
เออ แล้วก็ฝึกร้องฝึกรำได้ขนาดนี้แหม
แต่เฮา ใช่ใช่
เด็กน้อยอายุแค่นี้เองพี่น้อง
ใช่ทั้งเรียนทั้งรำมันมันหลายอย่างอ่ะเออ
แม่นครับ
คือคือน้องเข้มแข็งมากอ่ะบาโจอ่ะ
อืมอา อันนี้อีกก็เป็นอีกข้อหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับนะครับ
อืม
ที่ยังบ่รู้เนาะ คนที่ยังบ่รู้เรื่องราวของน้อง
อืม
แล้วก็ไปโจมตีน้องเนี่ยว่าน้องดังแล้วอยากแยกวงแหน่หยังแหน่เนี่ย
อืม อืม
ก็คุณก็ต้องรอฟังก่อนว่ามันอาจจะมีเรื่องที่น้องอึดอัดใจแบบว่าจนมันไปต่อไม่ได้จริง ๆ เราก็ต้องเข้าใจน้อง
อืม
เคารพในการตัดสินใจของน้อ่ง
ใช่ใช
บ่แม่นว่าเราสิไปคิดแทนคนอื่น
อืม
ไปคิดแทนเพิ่นว่าเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้น
อืม
มันอาจจะบ่แม่นก็ได้พี่น้องอืม
อืม ใช่ใช่ อืมน้องก็คือแบบเหมือนเป็นเพชรเม็ดงามเป็นยังใสซื่อบริสุทธิ์เป็นแบบเด็กอยู่อะไรประมาณนี้
อืม อือฮึ
เออ
แต่หรือว่ามันจะมีแบบว่าปัญหาข้างในของเพิ่นแบบเหมือนรอยร้าวมาโดนแล้วบ่เพราะว่า
เออเออเออ
เพราะว่าปกตินะครับในใน
มันมีดราม่าตอนขึ้นเวทีก็มีเธอ
อา ปกติช่วงไลฟ์สดนะครับ
เออ
จะมีช่วงเขาเอิ้นว่า
เออ
เอ็น วาย เอ็น วาย ก็คือนกกับยูกิเนี่ยออกมาแสดงคู่กันอา
เออ เออ ออกมาแสดงคู่กัน
แต่ว่าหลัง ๆ มาไม่เห็นมาพักหนึ่งแล้ว
อืมอืม มีมีช่วงหนึ่งนะแฟนคลับได้มาโพสต์ว่า
อืม
เห็นระยะหนึ่งเออ
อืม อา
อ่า คุณนกอะจับมือน้องเลยน้องสะบัดมือออกเพิ่นว่าจังซ
อือ ๆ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 อ๋อ ๆแม่น ๆ ๆ
ีเออ
อันนี้ก็เป็นมี เคย เคยมี drama คือกันอืม
เออมีดราม่าคือกัน อืมสิมีสิจับผิดอ่ะ
อืม
อืมคนที่เขาบ่หวังดีเขาก็จับผิดเออ
แม่น อือฮึแต่เราก็บ่รู้
ออกมา ให้แตกแยกกันจังซี่แหม่เออ
แม่น
สุดท้ายแล้วกะน้องกะก็คืออยู่บ่ได้อีหลีในความกดดันนี่แหม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
อืม อือฮึ เราอาจจะได้รับความกดดันหลายโพดเนาะ
อืม ใช่ เออ แต่เรารอรอคุณแม่ออกมาไลฟ์สดอยู่แต่ว่า
ประมาณนั้นล่ะ เนาะ
คือมันยังไม่เห็นน่ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เรารออยู่ตอนแรกเราก็รออยู่ว่าเออจะออกมาช่วงห้าโมงเนาะห้าโมงกว่าๆตอนนี้ก็สี่สี่หกโมงแล้วก็คือก็คือยังบ่เห็นคุณแม่ออกมาเห็นแต่โพสต์ออกมา
อือฮึ อืม แม่นครับ
เออโพสต์อืม
แต่ แต่มื้อเช้านก พงศกรออกมาโพสต์ ก็คือ แต่ก็ยังบ่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้เลยเนาะ
ยังยังยังแค่แค่เป็นแบบว่า
อืม
เหนื่อยในการทำงานก็พักอะไรประมาณนี้ก็คือสู้สู้เป็นกำลังใจอะไรเงี้ยสู้แกก็โพสต์มาประมาณนี้แหละเออ
อืมอือ ๆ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 ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ยังก็มีบอสนุ บอส ตั้มที่ออกมาเคลื่อนไหวอ่า
อืม อืม
บอสนกก็ออกมาเคลื่อนไหวก็แค่โพสต์รูปแล้วก็ร้องไห้แค่นั้นแหละบอสโจ
อือฮึ เออ
แต่ยังไม่เคยมี แต่ยังไม่มีใครอ่ะสามคนเนี้ยยังไม่ไม่มีใครแบบว่าโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น
อืม อืม ที่ชี้แจงเรื่องราวเรื่องนี้อา
อืมที่ชี้แจงเรื่อง ตรงๆเออ ที่ชี้แจงตรงๆ
ยังบ่มี
ยังโมมี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม อันนี้เราก็ท่าเบิ่งเนาะเราเพราะว่าทุกคน
อืมเฮาเฮาก็ติดตาม
แฟนคลับทุกคน เอฟ ซี ทุกคนก็อยากรู้แล้วว่าเกิดอีหยังขึ้นอยากให้ออกมาชี้แจงอหย่างประมาณนี้แหละครับ
อืม ใช่ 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 เราก็รออยู่ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ก็รอต่อไป
อ่า โอเค โอเคติดตามเพจสาวกุ๊กเขมราฐเรื่อยๆค่ะ
ติดตามเพจ อันกุ๊กเขมราฐไว้เลย มีอีหยังคืบหน้าเฮาสิเด้งปึ้งปังขึ้นมาเลยพี่น้อง
ใช่เราจะเข้าสิฟ้าวอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะคะ
แม่นครับ ครับผม
อ่า โอเคเฮากับจบกันแค่นี้แล้วบาวโจเออเฮา
อืมครับผม
พบกันคลิปหน้าค่ะ
ครับไปหาข่าวใหม่ก่อนพี่น้องสิมาเว้าสู่ฟังใหม่เนาะไป
พ่อแม่เนาะ โอเคโอเค ได้ได้ได้เฮ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย